สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เรามา สาขาสองนะครับกำลังจะเปิด <laughs> ทุนน้อยเลยยังไม่ได้มาเปิดสักทีนะครับ ค่อยๆสร้างไปนะครับ ยังไม่เสร็จ ตัวนี้ก็มีอุปกรณ์วางขายนะครับ แล้วก็มีรถแมคโครรถไถเล็กๆ สองสาม คันนะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นตัวผานขุดมันนะครับ ผานขุดมันของบริษัทกูลินนะครับ ราคา ปกติหมื่นกับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยนะครับ ลดให้พิเศษแล้วนะครับ เหลือ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ผานขุดมันใส่รถไถรุ่น L นะครับ พวกคูโบต้ายันมา พวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ เราจะเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ใส่ได้ทั้งรถฟอร์ดรถรุ่น M นะครับ รุ่น L ใส่ได้ ห้าสิบ แรงขึ้นไปนะครับ ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ เรามีบริการจัดส่งฟรีนะครับ อ่า เป็นบางตัวนะครับ ส่งได้ อ่า ไม่ ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลนี่ส่งฟรีให้ได้อยู่ครับ แต่ว่ารับ อ่า ราคา รับเองเนี่ย เก้าพันห้าร้อย นะครับ ถ้าไปส่งก็ขอราคาเต็มนะครับ หนึ่งหมื่น กับห้าร้อย อ่า ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ รับเองก็ลดได้อีกบ้างนะครับ อันนี้เป็นผานยกล่องนะครับ ผานยกล่อง ตัวนี้ใส่รุ่น L ประมาณ สี่สิบเจ็ด แรง ห้าสิบ แรงนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ของบริษัท พี พี เค นะครับ ตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ หมื่นแปดพันห้าร้อยบาท ตัวนี้ก็เป็น ของ พี พี เค อีกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาเริ่ม ราคาอยู่ที่ หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ หมื่นหกพันห้าร้อย ตัวนี้ใบยี่สิบสองนะครับ อ่า ส่วนอันนี้จะเป็นใบยี่สิบสี่นะครับ ใบยี่สิบสี่ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี สินค้าเราก็อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ก่อนเข้าสามหมอประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ ทางนี้มาจากทางอุดรนะครับ อำเภอ ผ่านอำเภอศรีธาตุมาก่อนจะเข้า ตัวอำเภอวังสามหมอนะครับ ที่มาชมพามาชมรถ ขุดคูโบต้าหน่อยนะครับ คันนี้รถขุดคูโบต้า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง สาม นะครับ สองเสารถจดทะเบียนปี ห้าแปด ห้าเก้า แล้วผมจำไม่ จำไม่ค่อยได้นะครับ อาจจะจำผิดประมาณนี้นะครับ ปีห้าแปด น่าจะประมาณปีห้าแปดหรือห้าเก้านี่แหละครับ คันนี้ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก่อนปรับสภาพนะครับ ตอนนี้ก็จะมี อ่าใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ มีแท็ก อืดข้างนึงครับ ถอยอืด ครับ เดี๋ยวไปดูรถไถคันเล็กๆ สักสองสามคันนะครับ ชมอันนี้คีบอ้อยนะครับ คีบอ้อย มือสองอุปกรณ์ครบชุดนะครับ พร้อมหลังคานะครับ ติดมากับรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ รุ่น เอส บี สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ คีบอ้อยของคูโบต้านะครับ ทีนี้สวยๆเดิมๆอุปกรณ์ครบพร้อมหลังคาพร้อม ชุดอ่า control เรียบร้อยนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทนะครับ ลดราคาจากราคา หนึ่งแสน เหลือ เก้าหมื่น บาทนะครับ ไปชมรถไถสักหน่อยนะครับ คันนี้รถไถนะครับ คันนี้ตามสภาพนะครับ เครื่องไม่ติดนะครับ เครื่องไม่ติด ขายเป็นขายอะไหล่ขายซากนะครับ เป็นรุ่นคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์ นะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ เครื่องยนต์สามสูบ เครื่องไม่ติดนะครับ เคยติดแต่ตอนนี้ไม่ติดนะครับ ขายซากครับ ใครอยากจะไปทำต่อนะครับ อืม ตัวนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ราคา หนึ่งหมื่น บาทรับเอง ตัวนี้นะครับ ใครจะไปปั้นเอาแกะอะไรขาย ขายซากนะครับ หนึ่งหมื่น บาท คันนี้ติดนะครับ เครื่องติดนะครับ เครื่องติดขับได้ ขาย สามหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ บี เจ็ดพัน อี นะครับ คูโบต้าสองสูบนะครับ เครื่องดีนะครับ สนใจมาทดลองขับได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ตัวนี้ขับได้ ตัวนี้ สามหมื่น ตัวนี้ก็ติดขับได้นะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวนี้ อิเซกิเครื่องสองสูบ สิบหกแรงนะครับ ระบบหางใช้งานได้ปกตินะครับ ยกได้เป็นเพลาเดียวนะครับคันนี้ คันนี้ คันนี้รถเก่านอกแท้ๆนะครับอ่า เชียงกงแท้นะครับตัวนี้ติด รถดีใช้งานปกตินะครับ มาพร้อมกับโรตารี่นะครับตัวนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกระบองเพชรสักหน่อยนะครับในสวน พามาชมสวนกระบองเพชรสักหน่อยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะมาดูได้นะครับที่ ชอบกระบองเพชรนะครับ ฝากสวนเล็กๆไว้สักหน่อยนะครับเอามาชมได้นะครับติดต่อสอบถามคนนี้นะครับ คุณกุ้ง <laughs> ชมซื้อ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ กระบองเพชรก็ขายนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ